จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ ก็คงไม่เกินมือเรา
บอมแบมเธอจะพาฉันไปไหนเนี่ย เธอมาดูอะไรนี่แล้วไป อะไรเนี่ยหาพามาดูห้องน้ำเนี่ยนะ เธอดูนี่สิ สุขาดีมีความสุข อ๋อ เดี๋ยวฉันดูซิสวยไหม โหห้องน้ำน่ะน่าใช้มากเลย สะอาดด้วย ใช่ไหมล่ะ
นี่คือสุขาดีมีความสุขของโรงเรียนบ้านห้วยผักหนาม เย้
อันนี้มาตรวจ ลูกน้ำยุงลายห้วยผักหนามเนาะค่ะอยู่โรงเรียนห้วยผักหนามค่ะห้องน้ำสะอาดสะอาดค่ะ ดูแลดีมากค่ะ ไม่มีลูกน้ำยุงลายเลยสะอาดดี
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยม ขอบคุณค่ะคุณครู
มือไทยครับ
เรียบร้อยค่ะ จ้ะ สะอาดสะอาด จังสิแม่จะเป็นตาเขามาตรวจเนาะ
<laughs> แม่นครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ ที่รักษาความสะอาดมากๆ
ห้วยผักหนามเรียนดีมีความสุข เฮ้